นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่อู่นะครับ ก็เดี๋ยวรถเราเสร็จแล้ว นะฮะรถอยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นลางๆไหมเห็นคอก นะฮะคนเสื้อแดง กำลังทำความสะอาดอยู่ ครับข้างหน้ารถนะ ครับผมก็บรรยากาศอู่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพอ ถึงตอนรับรถ นะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ารถเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ โอเค ออกลุยกันต่อ โอเค เดี๋ยวก็รับรถเสร็จก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม โอเค ครับผม ตอนนี้ผมก็เอารถออกจากอู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ออกมาถ่าย ของเหลวนะครับ ถ่ายของเหลวให้หมดเลย นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ เพราะว่ารถจอดนาน เจ้าของอู่บอกว่าต้องทำนะ ต้องทำโอเค ก็เดี๋ยว พอทำเสร็จถ่ายเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะ กลับบ้านนะครับ แล้วก็ ถ่ายโดยรวมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยว เจอกันที่บ้านนะ มาดู ตัวรถเต็มๆกันนะครับผมว่า เป็นยังไงเนาะ ออกจากอู่มาแล้วเป็นยังไงโอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับ ครับผมก็หลังจากที่ผม ได้ ถ่ายของเหลวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ มาจอดตรงนี้นะฮะ เป็น ที่ซักผ้านะครับ มาเราก็มารีวิวดูว่าหลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วเราทำอะไรไปบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือสีนะครับ เป็นสีเขียว เขียวมิ้นท์มุกทองนะครับนี่ถ้า เห็นแดดๆหน่อยมันก็จะเป็นมุกทองทองหน่อยนะครับผม นี่นะ ประมาณนี้เลยครับ ถ้ากลางคืนยิ่งส่องไฟยิ่งเห็นชัดนะฮะสีทองทองนะเป็นมุกทองทองนะครับนี่3 เดือนนะครับทำมา <laughs> รอมา3 เดือนแล้วก็ แปลงหน้าเป็น ตัวท็อปนะครับ2024นะครับผมตัวสูงนะตัวท็อปหน้าด้วยไฟด้วยนะฮะ ไฟก็เป็นไฟตัวท็อปนะครับนี่ ไฟตัวท็อปนะ หน้าก็เป็นหน้าตัวท็อปนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงคาร์บอน นะครับผมลาย F1 นะครับ ก็อู่ที่ทำก็อู่นี้เลยนะครับนี่ อู่ปอนะครับ นครปฐมนะครับผม อันนี้ของที่ไหนผมไม่ทราบนะครับ เนี่ย มันมีเขียนอยู่แต่ว่า มันเป็นภาษาไทยอังกฤษปนกันนะผมอ่านไม่ออกนะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ลองดูได้นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ได้คอกใหม่นะครับ คอกใหม่งานราชบุรีนะ ล้อนะครับ ผมต้องซื้อมาใส่เองนะ เพราะว่าประกันเขา ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรครับ ผมชอบ ล้อเดิมอยู่แล้วนะครับ สายล้อเดิมนะครับ ก็เป็น ล้อตัวสูงอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนไปใส่ก้านวายสีดำนะครับกำลังหาอยู่ นะครับผม ก้านวายสีดำก็ราคาก็เอาเรื่องนะครับ นี่ ก็สีเขียวทั้งคันนะครับผม ทั้งคันนี่ก็ชื่ออู่เต็มๆนะครับนี่ ก็ทำเสร็จปุ๊บ ผมไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ อู่ออกให้หมดนะครับผม เจ๊เข้าใจดีนะ เจ๊เข้าใจดีนะครับ เจ๊ใจดีมากนะครับผม เป็นกันเองในเชือกนะครับตะข่ายนี่ผมก็ต้องซื้อใหม่นะเพราะว่าตอนมันคว่ำเนี่ย ต้องตัดออกนะซื้อใหม่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ได้สีใหม่ได้หน้าใหม่ได้ฝากระโปรงใหม่ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับ เจ๊ใจดีมากนะครับ ก็หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่างานแรกของเรานะครับ จะเป็นอะไรนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่างานแรก จะเป็นอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวจะออกวิ่งแล้วครับ กำลังรออยู่นะครับให้พี่เขาโทรมานะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันงานแรกเลยนะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับงานเที่ยวแรกนะครับผม สวัสดีครับ